สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอและสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเร่งยกระดับผ้าไทยให้ตอบโจทย์อุตสาหกรรมแฟชั่นเพื่อให้มีการใช้ผ้าไทยแทนผ้านำเข้าจากต่างประเทศนายประดิษฐ์รัตนวิจิตราศิลป์รองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอยอมรับว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมผ้าผืนไทยยังไม่สามารถผลิตได้ตรงกับความต้องการของตลาดโลกทำให้ดีไซเนอร์ส่วนใหญ่เลือกนำเข้าผ้าจากต่างประเทศมาใช้ในการผลิตสินค้าแฟชั่นมากกว่า สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอและสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจึงเร่งยกระดับอุตสาหกรรมผ้าผืนไทยให้สอดคล้องกับความต้องการของอุตสาหกรรมแฟชั่นพร้อมกับจัดงานแสดงผ้าผืนครั้งแรกในประเทศไทยเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผ้าผืนให้เชื่อมโยงกับความต้องการของผู้ผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นแบรนด์ชั้นนำในประเทศโดยในงานมีทั้งการจัดแสดงผ้าผืนการสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับเทรนด์แฟชั่นและเจรจาธุรกิจโดยมีแบรนด์แฟชั่นชั้นนำเข้าร่วมจำนวนมากเช่น Greyhound Issue Just Bar Blue Corner ซึ่งจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมสิ่งทอไทยให้ทั่วโลกทราบว่าสามารถผลิตได้ครบวงจรและสนองต่อความต้องการลูกค้าได้ครบถ้วนโดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ